คุณจะเชื่อไหมผู้บริหารยิ่งใหญ่กลับถูกชายชราขอทานทำให้ต้องคุกเข่าขอโทษ เพียงไม่กี่นาทีเหตุการณ์ธรรมดากลับพลิกจนช็อกทุกคน อยากรู้ว่าชายชรานั้นทำอะไรทำไมถึงทำให้ผู้บริหารต้องอับอายต่อหน้าคนทั้งห้อง ห้ามกระพริบตาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณใจเต้นแรง ภาพลานกว้างมีชายชรานั่งขอทาน เสียงพากย์ผู้อำนวยการยืนอยู่หน้าประตู สายตาคมกวาดไปทั่วลาน ภาพใบหน้าชายชราใส่เสื้อผ้าเก่ามือสั่นกอดถุงผ้า เสียงพากย์เขาเห็นชายชรานั่งขอทาน และกล่าวเสียงเข้มขโมย ภาพฝุ่นละอองลอยขึ้นลมพัดผ่าน เสียงพากย์ชายชราหยุดหายใจ ตาเบิกกว้างมือสั่นพยายามชี้ตัวเอง ภาพผู้อำนวยการเดินเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าดังบนพื้นหิน เสียงพากย์ทุกคนในห้องเงียบ แค่เสียงหัวใจเต้นดังก้อง ภาพชายชรายิ้มบางๆแต่ผู้อำนวยการยังไม่สนใจ เสียงพากย์ขโมย เขาพูดซ้ำอีกครั้ง ภาพกระจกแตกดังเปรี้ยงชายชราก้าวเข้ามาใกล้ เสียงพากย์บรรยากาศตึงเครียด หัวใจผู้อำนวยการเต้นแรงมือเย็นร่างกายสั่น ภาพผู้อำนวยการหยุดก้มลงคุกเข่า เสียงพากย์10 นาทีต่อมา เขาต้องคุกเข่าขอโทษ ภาพใบหน้าชายชราสงบผู้อำนวยการสำนึกผิด เสียงพากย์ความอับอายช็อกและบทเรียนที่ไม่มีวันลืม คุณจะเชื่อไหมผู้บริหารยิ่งใหญ่กลับถูกชายชราขอทานทำให้ต้องคุกเข่าขอโทษ เพียงไม่กี่นาทีเหตุการณ์ธรรมดากลับพลิกจนช็อกทุกคน อยากรู้ว่าชายชรานั้นทำอะไรทำไมถึงทำให้ผู้บริหารต้องอับอายต่อหน้าคนทั้งห้อง ห้ามกระพริบตาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณใจเต้นแรง ภาพลานกว้างมีชายชรานั่งขอทาน เสียงพากย์ผู้อำนวยการยืนอยู่หน้าประตู สายตาคมกวาดไปทั่วลาน ภาพใบหน้าชายชราใส่เสื้อผ้าเก่ามือสั่นกอดถุงผ้า เสียงพากย์เขาเห็นชายชรานั่งขอทาน และกล่าวเสียงเข้มขโมย ภาพฝุ่นละอองลอยขึ้นลมพัดผ่าน เสียงพากย์ชายชราหยุดหายใจ ตาเบิกกว้างมือสั่นพยายามชี้ตัวเอง ภาพผู้อำนวยการเดินเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าดังบนพื้นหิน เสียงพากย์ทุกคนในห้องเงียบ แค่เสียงหัวใจเต้นดังก้อง ภาพชายชรายิ้มบางๆแต่ผู้อำนวยการยังไม่สนใจ เสียงพากย์ขโมย เขาพูดซ้ำอีกครั้ง ภาพกระจกแตกดังเปรี้ยงชายชราก้าวเข้ามาใกล้ เสียงพากย์บรรยากาศตึงเครียด หัวใจผู้อำนวยการเต้นแรงมือเย็นร่างกายสั่น ภาพผู้อำนวยการหยุดก้มลงคุกเข่า เสียงพากย์10 นาทีต่อมา เขาต้องคุกเข่าขอโทษ ภาพใบหน้าชายชราสงบผู้อำนวยการสำนึกผิด เสียงพากย์ความอับอายช็อกและบทเรียนที่ไม่มีวันลืม